ตอนนี้ราคาบิตคอยน์ขึ้นนะครับ พวกคลั่งหรือส่งเสริมให้คนไปซื้อบิตคอยน์เนี่ยครับกระดีกระด้ากันใหญ่เลยครับ แล้วก็ยังยกตัวอย่างประเทศหนึ่งนะครับคือเอลซัลวาดอร์ซึ่งเป็นประเทศที่ยากจนมาก ก็ยังไปใช้บิตคอยน์เป็นเงินตรานะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรามาดูรายงานของทาง บี บี ซี นะครับ เขาบอกว่าประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์เนี่ยครับกำลังเฉลิมฉลองที่ตอนนี้บิตคอยน์นี่ราคาขึ้นนะเงินสำรองของเขาก็เลยเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยครับนะประเทศนี้เนี่ยเคยซื้อบิตคอยน์เนี่ยครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับใช้งบประมาณหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท นะไปซื้อบิตคอยน์ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญได้ทั้งนี้เองนะครับนะแต่ว่านักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะครับก็บอกว่าเร็วเกินไปที่จะไปเฉลิมฉลองนะครับ เพราะว่าถ้าขายตอนนี้เนี่ยครับยังได้กำไรแค่ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านหรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทไทยเท่านั้นเองนะครับ ก็บอกว่าในอดีตเนี่ยครับบิตคอยน์ นะมีมูลค่าลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับตอนที่บิตคอยน์ราคาตกตอนที่เขาซื้อนะครับ รัฐบาลเนี่ยมีการจ่ายเงินในการพัฒนาแอปพลิเคชัน การติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช้งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบิตคอยน์ไม่ได้นะครับเมื่อคุณรวมกับต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยครับผลลัพธ์ก็ไม่ได้ อย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ถือว่าขาดทุนอย่างหนักด้วยซ้ำไปแล้วก็ประชากรส่วนใหญ่ก็ใช้เงินสกุลดิจิทัลนี้น้อยมากนะครับทั้งนั้นที่มีการลงทุน เพื่อที่จะ สร้างโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องนี้อย่างหนักแล้วก็ตามนะครับเขาบอกว่าการพูดจาที่แสดงถึงชัยชนะของประธานาธิบดีเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องบิตคอยน์เนี่ย ค่อนข้างจะจอมปลอมนะครับอันนี้นักเศรษฐศาสตร์บอกไว้นะครับมันไม่สามารถที่จะชดเชยกับต้นทุนทางเศรษฐกิจจากโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบิตคอยน์เลยนะครับ มันมีความล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ก็ว่างั้นนะครับ นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสที่สถาบันการคลัง ของอเมริกากลางเนี่ยครับกล่าวว่าแทบไม่มีใครนะในเอลซัลวาดอร์เนี่ยใช้บิตคอยน์เลยนะครับกระทั่งในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันแต่ที่เมืองไทยเราก็เคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับบอกว่าเนี่ยร้านกาแฟต่างๆนี่ซื้อของใช้บิตคอยน์แทนได้นะเจ๊งไปหมดแล้วครับ <laughs> เงินทุนสาธารณะเหล่านี้เนี่ยครับสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาสิทธิขั้นพื้นฐานประชาชนในเอลซัลวาดอร์เช่นสิทธิในการเข้าถึงอาหารและรายได้น่าจะดีกว่าที่ไปซื้อบิตคอยน์อย่างนี้นะครับอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์นะครับท่านก็ยอมรับว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยคงจะผันผวนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ขึ้นหนักต่อไปก็ลงอีกนะครับแต่เขาก็ยังไม่มีแผนที่จะขายบิตคอยน์นะในฐานะที่เป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศในขณะนี้นะดังนั้นพวกที่กระดีกระดากันใหญ่เลยเนี่ยครับว่าเนี่ยเห็นไหมเอลซัลวาดอร์เป็นประเทศแรกนะครับยังใช้บิตคอยน์ไปแล้วนะแถมอีกนิดนึงเนี่ยครับกลตของอเมริกาที่ไปบอกว่ารับรองการซื้อขายบิตคอยน์เนี่ยครับเขาไม่ได้รับรองบิตคอยน์นะครับนะไปอ่านข้อมูลให้ดีๆใหม่นะ ดังนั้นอย่าไปอ้างส่งเดชนะครับว่ารัฐบาลอเมริกาหรือประเทศไหนเขายอมรับบิตคอยน์แล้ว